สวัสดีค่ะ วันนี้ห้างทองหวังอยากมีนะคะ ยกสร้อยคอน้ำหนัก2สลึงมาทั้งถาดเลยค่ะลูกค้า มีหลายแบบหลายลวดลายมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้าเข้าใหม่เลยนะคะ มาชมลายแรกกันเลยนะคะ ลูกค้า ลายนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นงานทาโร่นะคะ น้ำหนัก2สลึงค่ะ เส้นนี้จะเป็นไซส์เด็กค่ะ ยาว 14 นิ้วนะคะ ลายนี้นะคะมีทั้งไซส์เด็กแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่นะคะ สอบถามไซส์เข้ามาได้เลย มียาวถึง 22 นิ้วเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ลายต่อไปนะคะจะเป็นลายผักนะคะ งานโปร่งนะคะ ลูกค้าความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ สร้อยคอลายนี้นะคะ จะเป็นลายโซ่ทับลายค่ะลูกค้า ความยาวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 14 นิ้วจนถึงยาว 22 นิ้วขนาดสวมหัวได้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นงานโปร่งนะคะ ลายต่อไปนะคะจะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ เส้นนี้จะเป็นงานปัง ลายต่อไปนะคะจะเป็นงานโซ่ฝรั่งนะคะ ลายนี้จะเป็นงานตันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้วนะคะ ลายต่อไปนะคะจะเป็นลายผ่าหวายนะคะ เส้นนี้งานโปร่งนะคะ ลูกค้างานผ่าหวายขั้นป้องนะคะ ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ลายนี้จะเป็นงานเบนซ์นะคะ น้ำหนัก2สลึงค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นลายทาโร่ขั้นตุ้มนะคะ ลูกค้า ความยาวเส้นนี้ 20 นิ้วนะคะ ลายต่อไปนะคะจะเป็นงานผ่าหวายนะคะ ผ่าหวายโปร่งนะคะ ลูกค้า ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ 24 นิ้วเลยค่ะ เป็นขนาดสวมหัวได้เลยนะคะ ลายต่อไปค่ะจะเป็นงานโซ่โปร่งนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 20 นิ้วค่ะ น้ำหนัก2สลึงนะคะ ลูกค้า เส้นนี้นะคะจะเป็นงานตันนะคะ จะเป็นไซส์เด็กนะคะ ความยาวอยู่ที่ 14 นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นลายห่วงคู่นะคะ ลายต่อไปค่ะ เป็นลายยอดนิยมเลยนะคะ ลูกค้าก็คือลาย โซ่ไข่ตันนะคะ เป็นลายที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ ความยาวมีเริ่มต้นตั้งแต่ 14 นิ้วนะคะ ไซส์เด็กจนถึง ขนาด 20 นิ้วเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะได้ลายสร้อยคอน้ำหนัก2สลึงนะคะ สามารถแอดเข้ามาที่ไลน์แอดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้รีวิวสร้อยคอน้ำหนัก2สลึงครบทุกลายแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ